ไสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง เครื่องแบบสมยาคาราชการและได้ทำภาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพอลู ชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ทำความดีเพื่อชาติไทยสูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคนต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไรด้วยศักจะที่ฉันปฏิยา i mm -hmm.